สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyViviiCh แล้ววันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในเกม HouseFlipper อีกแล้วนั่นเองครับผม และที่สำคัญนะคะ เราจะมา run โปรเจกต์ของบ้านผีสิงกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปบ้านผีสิงได้เนี่ย เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทีมล่าท้าผีก่อนใช่ไหมพี่ปางนะคะ ก็เลยเข้ามาเนรมิตบ้านหลังนึงค่ะ ให้กลายเป็นสำนักงานของเกม Phasmophobia นั่นเองวู้ฮู้ บอกเลยว่าทำยากมาก กว่าที่พี่ปางจะต่อเติมได้ก็ได้ในประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดนะคะทุกคน ก็เอาแค่พอให้มันพอเหมือนละกันเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะ ความกระดำกระด่างของผนังเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เพราะพี่ปางทุบห้องน้ำไป ทุบโรงรถไปก็คือทุบแทบจะทั้งหมดเลย แต่ถ้ามาให้น้องๆดูแบบตอนพี่ปางทุบเนี่ยมันก็น่าจะนานไปอะไรแบบนี้ พี่ปางก็เลยคิดได้ว่าโอเคงั้นเราทุบก่อนเลยแล้วกัน เราค่อยมาทำให้น้องๆดูต่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะดูแบบมีความสกปรกอยู่ในแมปเนาะ แต่ว่าก็เอาเท่าที่มีค่ะ แต่สิ่งที่ปางเอ๊ะมากก็คือตรงนี้เลยค่ะทุกคน มันก็คือเงินน่ะ มันมีเงินซ่อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งพี่ปางก็ไม่รู้ว่าพี่ปางจะทำยังไงกับมันดีนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลองขายเขาดูแล้วกันว่าเราขายได้ไหม เหมือนกับว่าเงินเนี่ยมันจะขายได้ โอ้โห ขายได้เยอะซะด้วย ปึงละ500 จะทำยังไงกับมันดีอะค่ะทุกคน ทุบหรอ ทุบไม่ได้ ขายก็ไม่ได้ สงสัยเราจะเป็นต้องมีหลุมอยู่ในออฟฟิศของเราแล้วค่ะ แล้วหลุมนี้ตกได้ด้วยนะประเด็นอะหลุมตกลงไปได้ด้วย ก็เราจะเริ่มจากการตีผนังค่ะ ทำให้มันเหมือนกับ เกม Phasmophobia ให้ได้มากที่สุดเนาะ โอเคค่ะ พี่ปางคิดว่าเราจะใช้เป็นคอนกรีตแบบนี้นะ เป็นอิฐแบบนี้ก็มันจะเหมือนที่สุดแล้วล่ะในเกม Phasmo นะคะ พี่ปางคิดว่านะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปูกันให้ทั่วห้องกันเลยค่ะทุกคน ชักก็คือวุ่นวายชักก็คือวุ่นวายอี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  เหม็นเหม็นลงก่อนเร็วมิดอัดเกมก่อน จริงๆแล้วเนี่ยผนังของเกม Phasmophobia นะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีสีน้ำเงินด้วยใช่ไหม แต่ว่าพี่ปางอ่ะไม่หาผนังที่มันมีสีน้ำเงินไม่ได้นะทุกคน ก็เลยเอาเป็นอันนี้แล้วกันไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ทับไปเลย แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันใส่ได้ไหม ได้ทับได้ ทับไปเลย ก็เดี๋ยวเรามาปูให้เสร็จทั้งห้องกันแล้วกันนะคะผม สักครู่เดียว
A few moments later.
ทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ปางก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววู้ฮู้ ช็อกก็ให้ความร่วมมือกับมามิหน่อย หอมจังเลยนะ แมวอะไรเนี่ยฉันรักแมวตัวเอง แต่ว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ปาง แค่นี้มันยังไม่เหมือนเลยอะเราก็ต้องใส่พื้นให้มันเหมือนด้วยค่ะ นี่เป็นพื้นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆปูไปพร้อมๆกันจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะเนี่ย แต่ว่ามันก็พอถูถ่ายอะทุกคน พี่ก็เลยคิดว่าโอเคพื้นแบบนี้ก็ได้ นี่ก็คือสำนักงาน Phasmophobia ของเรานะคะ วันนี้พี่ปางก็ได้แต่งคอสเพลย์เป็นผู้หญิงในเกม Phasmophobia ด้วยนะ ก็คือเหมือนมากผมเป็ดนิดนึงเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ว่าคนนั้นเป็นผมสีน้ำตาล แต่พี่ปางผมสีทอง มา เรามาต่อกันที่การตกแต่งไหม เพราะว่าไฟเฟยเนี่ยพี่ปางก็ติดเอาไว้ให้มันพอสังเขปและ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากห้องตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าทำให้เหมือนได้ก็จะเหมือนนะคะ อันไหนที่เหมือนไม่ได้ก็คือไม่เหมือนนะ เริ่มเลย เริ่มแรกเนี่ยพี่ปางจะต้องนำรูปภาพเข้ามาก่อนค่ะ อันนี้คุ้นแม้ว่ามันคืออะไร มันก็คือตารางงาน Phasmophobia นั่นเองค่ะ โอ้โห ไฟมันสว่างอะไรขนาดนี้ ความที่พื้นที่ในบ้านเราจำกัดนะคะ โต๊ะที่อยู่ข้างๆตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องวางแค่เพียง1อันเท่านั้นนะ พี่ปางจะเก็บรายละเอียดในฉากก่อนนะ ฉากของ Phasmophobia เนี่ยมันจะมีตรงส่วนที่มันเป็นเหมือนกับ นี่ต้องช่องแอร์นะ ช่องแอร์อยู่ด้านบนตรงนี้ ใช่มาจำได้ แล้วก็ต้องมีตู้ไฟ แต่ไม่รู้ว่าตู้ไฟมันจะมีหรือเปล่า อะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนไหมอะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โต๊ะนี้คือเหมือนมาก เราก็จะวางเอาไว้ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะวางโต๊ะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ชั้นนี้เลย แต่ว่ามันมีแบบสั้นไหม แบบสั้นไม่มีอ่ะ อุ๊ย เสียดายจังเลย แบบสูงเลย เราก็จะมีตรงนี้อันนึงนะคะ ทุกคน พี่ปานจำได้ มีอันนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแป้นบาสใช่ปะ แล้วเราก็มีตรงนี้อีกอันนึง แต่นี่คือเล็กมากเลยเนาะ เอาจริงๆแล้วมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เราเอาแค่พอเหมือนนะคะทุกคน จัดเจ็บเบิ้มมาสัก2อันใช่ไหม โอเค แล้วเราก็ต้องมีส่วนของโซฟานะคะ โซฟาเนี่ยจะเป็นโซฟาสีขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน พี่ปางรู้เลยว่าหายากแน่ๆ จะเป็นโซฟาแบบดุกดุก แล้วก็ขาวน้ำเงินนะคะ หาก่อน หุยเหมือนไปอ่ะ เหมือนไป เหมือนไปจริงๆ ทุกคน หุยมุมนี้คือเหมือนมาก ตู้ซ่อนผีใช่ไหม อุ้ย ตู้ซ่อนผีจริง พี่บางโหลดหัวกะโหลกมาด้วยไหมอะ ถ้าพี่บางโหลดหัวกะโหลกมานี่คือใช่เลยนะ น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่มีหัวกะโหลกแบบที่เป็นตัวตัวนะ เรามีเพียงแค่หัวเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ วางก็ไม่ได้ อะ วางข้างบนแทนได้ก็วางข้างบนแทนไปแล้วกันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะติดรูปค่ะ เราจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปภาพนี้ก็จะเป็นรูปภาพจริงจากในเกม Phasmophobia เลยค่ะทุกคน เป็นรูปภาพที่พี่ปางก็ไปเอามาให้นั่นเอง รูปภาพนี้ก็จะขนาดประมาณไม่ใหญ่มากนะคะ ก็อาจจะคิดว่าแค่นี่พอดีเป๊ะ รูปที่1ห่างกันช่องไฟหนึ่งตึ๊บ โอเค อ่ะ รูปที่3มาค่ะ ห่างกันนิดนึงก็ประมาณตรงนี้ จริงๆแล้วมันต้องมีเสาด้วยนะ แต่ว่าพวกเราไม่มีเสานะคะ ก็จะเป็นบ้านโล่งๆไปเลย นี่ รูปฝ่ามือมรณะ นี่เลยทุกคนรูปผี น่ากลัว และก็รูปสุดท้ายนะคะ จะเป็นรูปถ่ายติดผีอีกเช่นเคยนะ อยู่ในห้องครัว นี่เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนแล้วนะ เริ่มเหมือนเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะทุกคน เหมือนมาก เริ่มเหมือนมากแล้ว จากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีรูปด้วยค่ะ จะเป็นรูป2รูปนะที่พี่ปางจำได้ นี่เลย2รูปนี้ทุกคนพอคุณหน้าคุณตาแม้มันจะอยู่ติดกันแบบเนี้ยมันจะห่างกันนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ แล้วมันก็จะเป็นรูปนิ้วมือกับรูปบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบเหมือนกับเป็น กระจกอีก2บานอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่สามารถติดกระจกได้ไง ก็เลยละไว้แล้วกันเนาะ ลืมไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ พี่จำได้ว่าพี่ปางอ่ะโหลดเป็น ของแบบท้าทายผีมาด้วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกระดานอะไรแบบนี้ พี่โหลดมาด้วยเว้ย นี่ตุ๊กตาวูดูค่ะ ตุ๊กตาวูดู ตุ๊กตาวูดูนี่จะมีเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้เยอะนะ เผื่อแบบว่าผีมันจะมาหักเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เยอะ นี่ก็จะเป็นกล้องนะคะ กล้องอันนี้ก็ไม่ใช่กล้องธรรมดานะ เป็นกล้องถ่ายผี มีตัวเดียวเพราะมันแพง หนังสือเอาไว้พี่ผีเขียน นี่ข้างล่างนี่เลย2เล่ม ก็ที่เห็นมันเขียนไปแล้วนี่ก็คือแบบอันนี้ได้รับการใช้งานมาแล้วนะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว ขาดได้ที่ไหนล่ะครับผม กระดานวิจา 3 กล่อง กระป๋องสีเยอะๆอะค่ะทุกคน วางเรียงกันอยู่ มีค้อน มีชะแลงอะไรแบบเนี้ย ถ้าพี่จะจำไม่ผิดนะ มันจะมีเป็นเหมือนชะแลง แต่จริงๆตรงนี้จะเป็นโต๊ะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่พื้นที่ของพวกเรามันจำกัดเนาะ เราก็เลยทำได้แค่นี้ มีมาสัก สีอะ สีละ 2-3 กระป๋องแล้วกันอะ ให้มันเรียงกันดูบ้าง มันก็จะได้ดูเนียนๆว่า เอ้ย อันนี้คือแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรียงนะ มันเรียงมาเองอะไรแบบนี้ เนื่องจากเราไม่มีไขควงวางนะคะ เราก็จะเป็น สว่านวางแทนค่ะ <laughs> ก็แก้ปัญหาได้ดีนะ อ๋อ มีเนี่ยไขควง พี่แก้ปัญหาเรากับพี่เนี่ยไม่ถูกจุดเลย อ่ะ ไขควงวางตรงนี้ เหมือนแล้ว ตอนนี้ก็จะเหมือนนิดนึงนะคะทุกคน โอเคแล้ว ในนี้สวยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแต่งให้เสร็จกันเลยดีกว่าค่ะ พูดไปเยอะๆ เดี๋ยวน้องๆเบื่อว่า เฮ้ยพี่ปางคะน่าเบื่อจังเลย พี่ปางทำอะไรอยู่คะ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จกันเลย let's go
A few moments later.
เอาล่ะค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ พี่ปางก็พร้อมที่จะไปล่าท้าผีเรียบร้อยแล้วค่ะ วู้ฮู้ งั้นถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่า ชาดาน และนี่ก็คือออฟฟิศของ Phasmophobia นั่นเองค่ะทุกคน เหมือนแม้เหมือนแม้งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น หน้าจอเกมค่ะที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปบ้านไหน ทำ quest อะไรระดับไหนนะคะ ก็มีเลเวลของพี่ปางด้วยนะคะ 467 นั่นเองก็คือเอามาจากของตัวพี่ปางเองจริงๆนั่นเองค่ะถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของนี่เลยเป็นโปสเตอร์ต่างๆนะคะที่มีอยู่ในเกมจริงๆนะก็เอามาให้ดูเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นถังสี กล่องแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะคะจะแทนที่จากกล่องลังนะเพราะว่ากล่องลังเนี่ยเราอาจจะตั้งเยอะเกินไปแล้วนะคะทุกคนโต๊ะตัวนี้เนี่ยก็เหมือนในเกม Phasmophobia เลยแต่ข้างบนนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะวางเป็นEMF เนาะแต่ตรงในเกมนี้เนี่ยมันไม่มี EMF ค่ะเราก็เลยใช้เป็น ไพ่แทน ถัดมานะคะตรงนี้คือโซนของที่เราสามารถพบเจอกันได้ในเกม Phasmophobia นะคะซึ่งมันก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละอาจจะมีแค่วิทยุสื่อสารไฟฉายแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเครื่องตรวจจับสัญญาณผีนะคะก็จะมีแค่นี้ <laughs> หนังสืออะไรแบบนี้ที่เหลือก็จะเป็นของจินตนาการของพี่ปางเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเทียน กล่องตุ๊กตาวูดูหนังสือแบบไล่ผีหรือแม้กระทั่งนี่เลยค่ะทุกคนอยากให้เห็นอะอยากให้เห็น present จริงๆเป็นกระดานอุยจานะคะก็คือพกไปเองได้เลยแล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูปเป็นกล้องโบราณโอเค จากนั้นเนี่ยพอเรามาดูตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะมีเป็นป้ายทะเบียนรถนะติดอยู่แต่พี่ปังไม่สามารถหาป้ายทะเบียนรถมาได้ก็เลยเอาเป็นอันนี้มาติดแทนนะคะถัดมาจะเป็นห้องตรงกลางตรงนี้ที่จะมีตู้ซ่อนผีเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถหากระดูกมาใส่ได้ก็เลยมีหัวกะโหลกวางไว้ข้างบนแทนนะคะทุกคนข้างบนนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดของหน้าต่างด้วยนะแล้วก็จะมีโต๊ะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นโต๊ะสีฟ้านะคะขนาดใหญ่นะแล้วก็มีแม่แรงแค่1อันแต่พี่ปังเสริมความหลอนเข้าไปด้วยการใส่ภาพเข้าไปด้วยค่ะเป็นภาพแบบโบราณเป็นสมุดเก็บภาพอะไรแบบนี้นะคะพร้อมกับแม่แรงสีฟ้าตัวนี้เลยเหมือนเด๊ะ ตรงมุมตรงนี้เนี่ยพี่ปางคิดว่าเหมือนมากๆค่ะเพราะว่าเป็นมุมที่มีโซฟาสีเดียวกันแล้วก็มีรูปภาพที่มาจากในเกม Phasmophobia จริงๆทั้งรอยนิ้วมือแล้วก็เป็นบ้านหลังจริงๆนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นส่วนของเก้าอี้น้อยตรงนี้จริงๆแล้วมีอยู่3ตัวตัวหนึ่งจะคว่ำหัวอยู่แต่ว่าไม่สามารถหาเก้าอี้คว่ำได้นะคะก็เลยติต่างเอาว่ามีแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะเป็นแบบขนาดย่อส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นวางของค่ะก็จะวางของต่างๆเอาไว้เยอะแยะเลยแต่ถังแก๊สนี่คือเสริมเข้ามาเองนะใน Phasmo ไม่มีนะคะทุกคนข้างล่างเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเป็นแบบนี้จริงๆค่ะส่วนทางด้านนี้จะเป็นโซนของนาฬิกาใช่ไหมนาฬิกาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นแป้นบาสนะคะให้เราสามารถมานั่งชูตได้แล้วเราก็จะเก็บแต้มได้จะมีลูกบอลให้ปาใส่นาฬิกาค่ะถ้าทำให้ตกแตกได้ก็คือได้แต้มนะทีนี้ก็จะมีกล่องวางไว้เป็นตู้โอเค ทางนี้นะคะจะเป็นตู้ที่พี่ปางใส่ให้ของให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะให้เหมือนได้นะคะก็นิดนึงอาจจะไม่เหมือนบ้างแต่คิดว่าพอเหมาะพอดีค่ะโอเคพอใช้ได้ เอ๊ะจริงๆแล้วอันนี้เป็นไฟนี่ว่าโอ้โห ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปจากเกม Phasmophobia นะคะ ก็จะมีทั้งรอยนิ้วมือ ผีในห้องครัวเห็นไหมเห็นไหม นี่ผีในห้องครัวจริงๆด้วยนะคุณ แล้วก็มีป้าของพี่แป้งที่กำลังโดนบีบคออยู่ ว้ายน่ากลัว มีพลั่วนะคะ เก็บรายละเอียดของพลั่วแล้วก็กล่องที่วางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยไม่มีรถตู้แวนใหญ่ๆนะ ก็เลยใช้เป็น ambulance แทนนะคะ แล้วก็จะมีถังวางตรงนี้2อัน มีซิงค์น้ำเอาไว้ล้างมือหลังจากกลับมาจากทำภารกิจนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถังดับเพลิงมีจริงๆนะในเกม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วจะเป็นเหมือนกับรถเข็นนะคะ เราหาไม่ได้เราก็เลยเอาเป็นตัว แม่แรงมาแทนนะ อ๋อ หลังจากที่เราแนะนำห้องทั้งหมดเสร็จไปนะคะ เราลืมอะไรหรือเปล่า มันก็คือห้องนี้นั่นเอง เอาละนะทุกคน เตรียมเปิดเข้ามาแล้ว 1 2 3 แฮ่ อันนี้ก็จะมีเป็นผีซาราโกะนะคะ ที่มีในเกม Phasmophobia จริงๆด้วย ก็ตัวเล็กกว่าที่คิดแฮะ แต่ก็ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ปิดไว้ปิดไว้หลอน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  โอ้โห ลืมไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวงแหวนนะ ในเกม Phasmophobia เนี่ย ถ้าเราใช้เป็นเครื่องส่องนิ้วมือนะคะ ตรวจจับลายนิ้วมือเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นวงแหวนสีเขียวนะ ใหญ่ๆ แต่พอเปิดไฟแล้วเนี่ย พี่บางเปิดไฟให้เลยละกัน ก็จะเห็นเป็นวงแหวนดาวแบบนี้เลยนะคะ โอเค เอาเป็นว่าน้องๆคิดว่า สำนักงาน Phasmophobia ของพี่ปางเนี่ยเหมือนทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์คะ ถ้าใครคิดว่าเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างเนาะสำหรับวันนี้พี่ปางต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ SoomnyViviiCh และคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบ้านผีกันจริงๆและด้วยสำนักงานนี้แหละ สำนักงานนี้คือแบบเราเตรียมพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวคราวหน้าเราไปสร้างบ้านผีกันนะคะผมสำหรับวันนี้พี่ปางไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย